สวัสดีครับพบกับช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับมาคือผมเรื่องเรื่องสั่งของจาก Lazada มานะครับนะเป็นผ้าคลุมรถไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับนะเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้แกะนะฮะนะเรามาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก่อนนะครับนะสนนราคาสองร้อยกว่าบาทครับ นะสองร้อยกว่าบาทผ้าคลุมรถนะสมัยก่อนนี้ซื้อไม่ได้นะครับสมัยก่อนนี้ต้องมีอย่างน้อยพันกว่าขึ้น นะแกะออกมามีผ้าบังแดดแถม นะครับบังแดด เดี๋ยวดูบังแดดก่อนสิ อ่า ก็โอเคครับนะเนื้อก็หนาดีนี่ของแถมนะครับของแถม อ่าของแถมนะครับ เก็บก่อนชึบ คราวนี้มาเปิดตัวจริงกันเลย เอ้ากระเด้ง <laughs> นะอยู่มาใส่มาในซอง เรียบร้อยนะครับเป็นถุงเป็นอะไรดีนะครับ นะครับ เอ่อผ้าเป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นผ้านะ ไม่ได้เป็นผ้าใบนะครับเป็นพลาสติก เป็นเนื้อพลาสติกนะครับ นะครับเป็นเนื้อพลาสติกเหมือนเสื้อกันฝนนะครับนะเนื้อเหมือนเสื้อกันฝนเลย นะครับเดี๋ยวลองมาคลี่ดูนะครับ รอก่อนนะ ผืนก็ใหญ่ดีครับนะ ใหญ่ดีสะใจเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมจะลองคลุมคันนี้ดูนะครับแต่มันน่าจะใหญ่ไซส์ใหญ่เกินไปนะ นะครับ เหลือๆเลยครับ สำหรับ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่เนี่ยสบายเลยนะ แต่ของผมมัน เรียบร้อยแต่ของผมเหมือนจะไซส์มันจะใหญ่ไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็คุมนิดๆได้นะครับ นะโอเค ครับ ดูโดยรวมนะครับก็ใช้ได้ ก็คงจะไม่ได้ผ้าแบบนี้นะครับนะอันนี้อันนี้เป็นผ้าใบนะครับนะถ้าอย่างนี้ก็คงต้องพันกว่านะครับนะอันนี้เป็นแบบผ้ายาง นะครับเป็นแบบผ้ายางแบบเสื้อกันฝนนะครับพูดง่ายๆนะครับก็โอเคครับ ครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับบางแดดบางฝนได้นะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงถ้าใครสนใจก็ไปหาได้ใน Lazada นะครับนะจะลดราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับนะเอ่อไซส์ เอ็ก เอ็ก แอล มันจะ ค่อนข้างใหญ่ นะครับถ้า เอส ยู วี ไอไซส์ใหญ่ก็โอเคโอเคเลย นะครับขอบคุณครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ